ไม่เป็นประตู
โอ้ยนี่กระเพงนี่เจือมติดเลยเข้ามาไม่ได้
ไม่เจียวไม่ถึงหรอ เข้ามาเลย
เด็กเดี๋ยวยายพาหลาน มาวัดเดี๋ยวดีกว่า
ใช่นอนอยู่ในห้องแรกที่พี่บอกให้เรียกอ่ะ
นอนในห้อง
สองคนเมียค่ะที่พี่บอกให้เรียก
ตามมาเดินมาส่งกับมันตอนนั้นไม่รู้
ไปได้กัน
คนข้าวกันคนลงไปแล้วนะ ทราบชื่อแล้วคนหนีไม่ต้องตามคนหนี
ถอนกำลังจากตำแหน่งตัวเองมาตรงบ้าน
อ๋อชื่อไข่ไหมชื่อไข่หรือเปล่าถามดิชื่อไข่ นี่ว่าไข่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยได้เยอะนะเนี่ย
ที่เดินออกไปร้านนี้กัน
อ๋อนี่ไง
โอ้โห ขี้เลยขี้เลยขี้
ขึ้นนะลงข้างล่างกันได้ไหม
ได้ครับ ผมขอไป
เดี๋ยวผมขอไอ้กำลังเสริมให้คน
อันขึ้นเครื่องไปไหน
ผมเก็บภาพให้เผื่อได้เอาประกอบ
ไม่เดี๋ยวชี้ตรงนี้เลยก็ได้
ไม่พี่เป็นที่นั่งฝั่งนู้นนะเดี๋ยวได้เก็บภาพประกอบให้
อีกคน
เดี๋ยวขอมืออีกทีพี่ขอมือ
นี่มันคือ
เอามาก่อนไม่รู้อะไรก็
เดี๋ยวละเอียดเลยผู้กองนะ
ขวดยาขวดอะไร
ที่เก็บ
สีเงิน แล้วของอยู่ไหน
ผมไม่มีครับผมมาซื้อครับแล้วผมไม่เล่นไฮโลครับผมก็มาเขาก็ซื้อกันมาซื้อตรงนี้อยู่ครับ
ใครคนขาย
ได้ไหม หมื่นเดียวไม่อยู่ขอวันเจ็ด
หลังคาเดียวพี่
เคลียร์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 
เนี่ยไม่มีเลยนะ หนึ่ง หมดหนึ่งเลยนะ
เจ้าด้วยใช่ไหม
ไปของกลาง ตรงนี้ใช่หรือกลาง
ขอตัวที่
ไม่ต้องเข้า แป๊บนึงแป๊บนึง
มาจับ ผู้คุมตัวหาสองคนสองนายสองนาย
เอามาดิ
ซ้ำไปนะ
ลุงกวี ลุงไปด้วยเดี๋ยว
กลางนี่ยับเข้าไปเลยทราบคนเข้าไปดู เฮ้ย
รองเท้าต้องนั่งหันหลังหันหลัง
แล้วไปกันด้วย